การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำอย่างไรถึงจะให้สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรมมากที่สุดนะครับเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะครับพลตำรวจโททวีศักดิ์ตู้จินดาครับประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งของกรุงเทพมหานครสวัสดีท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับรวมทั้งถ้าเกิดท่านเห็นเบาะแสหรือพฤติการที่จะนำไปสู่การทุจริตการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นวันที่สามมีนาคมนี้นั้นก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาได้นะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้าครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้าส่วน เอส เอ็ม เอส เหมือนเดิมครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับจับตาโค้งสุดท้ายเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านประธานกทมท่านประธานกกตครับในเรื่องของการร้องเรียน
ครับ
แน่นอนมีประเด็นหลายๆหลายๆประเด็นมากในเรื่องของการร้องเรียนในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้เห็นว่ามีประมาณเก้าประเด็นที่พบส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องไหนอย่างไรฮะ
ครับ สำหรับเรื่องร้องเรียนเก้าเรื่องนะครับเป็นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทำโพลนะสองเรื่อง
ครับ
นะครับซึ่งเรายกไปแล้วเรื่องหนึ่งอีกเรื่องอยู่ในกระบวนการรับคำร้องเพื่อจะตรวจสอบความถูกต้องเพื่อจะนำเข้าสู่ที่ประชุมกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร
ครับ
ในโอกาสต่อไปนะครับส่วนอีกสองเรื่องถัดมานี่เป็นเรื่องบุคคลภายนอกร้องเรียนว่ามีการใส่ร้ายผู้สมัครท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งพบการกระทำผิดก็มาแจ้งให้เราทราบสองเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการในการตรวจสอบหลักฐานยังไม่ถือว่าเป็นการรับคำร้องนะครับ
ครับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่อยู่ถัดมาเป็นเรื่องการร้องเรียนการทำงานของปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ
<laughs> ครับ
คือผู้สมัครท่านหนึ่งไม่ได้รับความสะดวกในการที่จะไป
อ๋อหาเสียงครับ
หาเสียงในพื้นที่บางพื้นที่ที่กทมดูอยู่
อันนี้กรณีนี้นี่คือผู้สมัครร้องมาเองหรือว่า
ร้องมาเองตัวผู้สมัครมาเองครับ
อ๋อครับครับ
ถัดไปก็เป็นเรื่องของผู้สมัครอีกท่านหนึ่งมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องไม่รับความเป็นธรรมของสำนักโพลต่างๆนะครับในช่วงหลังนะครับ
ครับ อืม
ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งก็ที่ที่ที่ต่อมานะครับเป็นเรื่องที่ร้องเรียนการกระทำผิดในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของอดีตผู้ว่ากับปลัดปัจจุบันซึ่งจริงแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ครับ อืมอืม
แต่ว่ายื่นมาแล้วก็รับให้พิจารณาดูก่อนนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องหรือไม่
ครับ ครับ อืม
สำหรับต่อมาคือก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคล้ายๆกับไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
นะครับจากการกระทำของนักการเมืองนะครับโดยเฉพาะยิ่งร้องเรียนตัวท่านนายกรัฐมนตรี
อืม ครับอ๋อ
กับรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับว่าไปช่วยหาเสียงผู้สมัครท่านหนึ่งนะครับโดยโดยกล่าวหาว่าเป็นการ
ครับ หาเสียงอ่าครับ ครับ
หาเสียงโดยอาจจะฝ่าฝืนมาตรา หกสิบ ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น
อ่าใช้ ตำแหน่งหน้าที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอา
หรือผู้นำท้องถิ่นปี สองพันสี่สิบห้า นี่ก็รับไว้ไปดูนะครับ
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งเนี่ยครับหนึ่งมีนาคม เก้านาฬิกาคณะกรรมการเลือกตั้งกรุงเทพจะมีการประชุม
ครับ อืม
เพื่อจะดูว่าสมควรรับไว้เป็นเรื่องพิจารณาหรือไม่
ในทั้ง เก้า ประเด็นนี้ไหมครับ
ทางเหลือแปดประเด็นครับเหลือแปดประเด็นยกไปแล้วหนึ่งประเด็น
อ๋อ อ๋อในแปดประเด็นครับ แต่ว่าถ้าดูจากบรรยากาศการ การหาเสียงค่อนข้างจะเข้มข้นดุเดือดมากในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่ามีคนมาร้องแค่ เก้า ประเด็น ถือว่าถือว่าน้อยไหมครับหรือ
ครับ ถือว่าน้อยครับเพราะเหตุว่า
ครับ
ผู้ที่เป็นผู้สมัครเนี่ยมาร้องเองเนี่ยโดยให้ตัวแทนมาร้องเนี่ยเพียงหนึ่งท่าน
อืม
นะครับและเป็นการร้องสำนักที่ ตรวจสอบหรือวิจัยสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับที่เรียกว่าโพล
ครับ
นอกนั้นเป็นบุคคลภายนอกทั้งนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ร้องเรียนถึงกระบวนการ ในการที่จะนำเสนอ นโยบายของผู้สมัครแต่ละท่านนะครับว่าไม่รับช่องทางไม่รับความเป็นธรรม
อืม อืม
มีรายสุดท้ายเนี่ยครับที่กล่าวหา บุคคลในรัฐบาล
ครับ
นะครับในเรื่องการหาเสียงช่วยกับผู้สมัครบางท่านนะครับ
อืม ครับครับ แต่ว่าถ้า
แต่ว่าเพราะนี้เพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีความ สำคัญเป็นนัยสำคัญในการพิจารณาให้ใบเหลืองใบแดงมากนักนะครับเพราะเหตุว่า
อาครับ
ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ของพระราชบัญญัติเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
บอกว่าผู้เสียหายในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็คือกรรมการการเลือกตั้งและผู้สมัคร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกรณีผู้สมัครนั้นมีร้องเพียงท่านเดียวนะครับ
อืม
ในรับผู้เสียหายนะครับ
ครับครับ
นอกนั้นแล้วเนี่ยในมาตรา ยี่สิบเจ็ด ของกฎหมายเลือกตั้งดังกล่าว ถ้าผู้ใดเห็นการกระทำผิดไปแจ้งความตำรวจได้เลยกฎหมายเปิดโอกาสให้แต่ว่าแต่ละท่านก็ไม่ได้ไปใช้ช่องทางนั้น
อืม ครับ อืม ครับ
มาผ่านกกต.
ครับแต่ว่าถ้าดูจากประเมินโดยทั่วไป
กรุงเทพครับ
ถ้าเกิดว่ามีการร้องเรียนมาแค่แปดเก้าเรื่องเนี่ย
ครับ
แล้วก็ดูบรรยากาศของการแข่งขันค่อนข้างมาก รวมทั้งโดยรวมๆแล้วแสดงว่าบรรยากาศการหาเสียงผู้ว่ากทมครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหมครับส่วนใหญ่
ดี ครับ เพราะเหตุว่าอย่างนี้ครับพอเริ่มต้นรับสมัครนะครับ เราก็เจ้าหน้าที่ของกกต.ตนคณะกรรมการทุกท่านไม่ว่าคณะกรรมการกลางอาจารย์ทั้งห้าท่านนะครับถ้าก็สื่อ
ครับ
ถึงรายละเอียดของกฎหมายว่าผู้สมัครเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังอะไรโดยเฉพาะอย่างมาตรา
อืม
ห้าสิบเจ็ด ว่าโดยการโฆษณาหาเสียง
ครับ
ห้า ห้าวงเล็บนะครับกับประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งสองฉบับ
ครับ
ข้อสำคัญคือฉบับสุดท้ายเนี่ยฉบับลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย มีอยู่ข้อหนึ่งเราเพิ่มไว้ในข้อห้านะครับวงเล็บสี่
ครับ
บอกว่าการหาเสียงเลือกตั้งต้องหาเสียงด้วยถ้อยคำที่สุภาพ
อืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้สมัครเนี่ยเห็นว่าเออ
ครับ
ควรจะเปลี่ยนวิธีในการหาเสียงใหม่ก็เสนอนโยบายกันอย่างเดียว
อืม ครับ การใส่ร้ายป้ายสีโต้เถียงอาจจะมีบ้างนิดหน่อยในช่วงท้ายๆนะฮะ
ไม่มีเลยครับ ตัวสมัครตัวผู้สมัครไม่มีแต่นอกจากมีผู้ช่วยหาเสียงกับผู้สนับสนุนซึ่งกลุ่มเหล่านี้ทางสื่อมวลชนหลายฉบับให้สมญานามว่าลูกหาบ
ครับ <chuckles> ครับ
<laughs> ก็ก็ก็รับฟังอยู่นะฮะก็ก็ล่อแหลมในการที่จะฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง
อาครับ ครับ แต่แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่าประเด็นเรื่องการสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องโพลเนี่ยถูกถกเถียงกันมาก
ครับ
แล้ว
ครับ
สำนักโพลบางแห่งก็ประกาศตัวยุติไม่ทำ exit poll เลยเนี่ยนะฮะ
<laughs> ครับ
มองจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการ ปกติเราก็แสดงความคิดเห็นกันได้ผ่านทางสื่อว่าคนคิดกันอย่างไรแต่ว่าครั้งนี้ทำไมโพลถึงถูกถูกจับตามองมากครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับในกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับในมาตรา สี่สิบห้า วรรคแรก บอกว่าบุคคลทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ ในมาตราดังกล่าวเนี่ยวรรคสี่ สื่อมวลชนสามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นหรือให้ข้อมูลบางส่วนหรือหรือทั้งหมดแก่สาธารณะได้นะกฎหมายคุ้มครองนะครับ
ครับ
เว้นแต่ว่าการจำกัดสิทธิที่ว่านี้จะต้องมีกฎหมายเกี่ยวข้องกับการรักษาความเรียบร้อย เพลินกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยเป็นกฎหมายอยู่ในหมวดว่าด้วยการรักษาความเรียบร้อยเพราะฉะนั้นจึงมีบทบัญญัติในการห้ามสิทธิเสรีภาพบางอย่างทั้งบุคคลและสื่อมวลชน
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่เหมือนกฎหมายเลือกตั้งสภาสภาผู้แทนราษฎรที่จะระบุไว้ในกฎหมายว่าก่อนลงคะแนนเจ็ดวันห้ามทำโพล
ครับ อืม
แต่ว่ากฎหมายท้องถิ่นเนี่ยก่อนเจ็ดวันเนี่ยเพียงแต่บอกว่าไม่สมควรทำ
ครับ
เพราะจะอาจจะก่อให้เกิดความไม่สุจริตและเที่ยงธรรมได้เป็นคำแนะนำของคณะกรรมการการเลือกตั้งออกประกาศไว้นะครับเพราะฉะนั้นในความเห็นของผมเนี่ยกฎหมายไม่ได้ห้ามทำโพลถูกไหมครับแต่ห้ามในเรื่องการนำเสนอต่อสาธารณะของผลการทำโพลนั้น
อืม ครับ
ถ้าผลการทำโพลนั้นไม่เข้าหลักข้อห้ามในมาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บห้าคือเป็นการจูงใจให้ทุกคนเข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครใดอันนี้ก็มีปัญหา
ครับ
เพราะนั้นโพลถึงจึงต้องมาดูว่ามันเป็นไปตามหลักวิชาการหรือไม่
อืมครับ
แต่ในความเห็นของผมนะครับการทำโพลเนี่ยถือเป็นการ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบและสนใจการเลือกตั้งทางหนึ่ง
ครับ อืมอืม
นะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นผลดี
ทีนี้ พอมันมีการร้องเรียนกันเข้ามาผลการดำเนินการสอบสวนของกกต.มันมี
ครับ ครับ
ชัดแล้วอย่างมีหลักฐานชัดเจนแล้วอย่างว่าสำนักโพลบางแห่งมีเจตนาที่จะชี้นำให้เลือกผู้สมัครคนนั้นคนนี้หรือไปดิสเครดิตผู้สมัครคนนั้นคนนี้หรือเปล่ามีมีข้อมูลไหมฮะ
ครับผู้สมัครท่านหนึ่งที่ส่งตัวแทนมายื่นคำร้องนะครับก็ส่ง
ครับ
หลักฐาน ในการที่ไปพบเห็นมาว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างผู้สมัคร ผู้ทำโพล กับ การนำเสนอต่อสาธารณะถูกไหมครับนี่ก็แสดงแสดงความเชื่อมโยงแต่อาจารย์ที่ถูกกล่าวหาท่านก็ส่งเอกสารมาเหมือนกัน
ครับ อืม
ว่าท่านดำเนินการตามหลักวิชาการ
ครับ
นะครับนี่หลักวิชาการจะถูกต้องตามหลักวิชาการที่แท้จริงของการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนหรือไม่ มันก็มีมาตรฐานแตกต่างกัน
อืม
บางเรื่องนะครับเราสำรวจความเห็นของประชาชนประชาชนทั้งหมดมีสมมติมีล้านคน
ครับ
เราสำรวจเป็นแค่ หนึ่งหมื่น คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้นะครับหรือสำรวจเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ใช้ได้ในบางเรื่อง
ครับ
แต่เมื่อเรื่องในความในการสำรวจความรู้สึกนึกคิดซึ่งมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยบางครั้งเนี่ยประชากรตัวอย่างเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าไม่พอนะครับอันนี้คือสิ่งนี้ที่เป็นเกณฑ์การวัดว่ามันจะมีความแตกต่างแต่อย่างไรก็ตามเราก็เชื่อถือในความรู้ความสามารถท่านอาจารย์ที่ทำโพลนะครับแต่ว่าต้องดูรายละเอียดของหลักฐานก่อน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับแต่ในในอีกมุมหนึ่งก็ก็มองว่าเอ๊ะกกตประเมินหรือว่าไปไปดูถูกสติปัญญาของคนกทมหรือประชาชนหรือเปล่าคือคือจริงๆโพลก็เป็นแค่โพลนะฮะแต่ว่าการที่จะเลือก
ครับ
คนจะเชื่อโพลเหรอฮะโพลสามารถที่จะชี้นำให้เราเลือกคนนั้นคนนี้ได้หรือเปล่า
ในความเห็นของผมนะครับจะมีความแตกต่างกันในนัยสำคัญเกี่ยวเรื่องความเชื่อนะครับ
ครับ อืม
รูปแบบการนำเสนอของของอาจารย์ที่ทำโพลเนี่ยตัวท่านเองประกาศไปเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าพอผ่านสื่อมวลชนก็มีการนำเสนอความคิดเห็นประกอบ
อ๋อ
นะครับ
เอาไปใช้อา
<laughs> นะครับ
ครับ
คือสื่อมวลชนโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์นะครับหรือสถานีโทรทัศน์หรือวิทยุเนี่ยก็ไปมีการวิพากษ์วิจารณ์ประกอบ
ครับ อือฮึ
ไอ้การวิพากษ์วิจารณ์ประกอบเนี่ยบางครั้งเนี่ยผู้สมัครอื่นๆที่เขาไม่มีชื่ออยู่ในโพลเนี่ยเขาเกิดความเอ๊ะไม่เป็นธรรม
ครับ อืม อืม
นะครับว่าเขาทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ในนี้เพราะเนื่องจากว่าโพลไม่ได้มีรายชื่อของเขา
ครับ อืม ครับ
ตัวโพลเองไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ในสายตาของผู้ผู้ฟัง
ครับ
นะครับเพราะเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์แต่การวิจารณ์ประกอบโดยสื่อเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ถึงหนึ่งที่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
ใช่ครับ เอาไปใช้วิจารณ์ต่ออืม
เกิดความรู้สึกเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ขึ้นอยู่ฐานคิดของประชาชนที่รับ
ครับ ครับ
ข้อมูลข่าวสารดังกล่าวนะครับ
อือฮึ อืม ครับทีนี้ถ้าดูจาก
ครับ
เอ่อ ทั้งตัวโพลทั้งอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ถ้าดูจากเรื่องของการ การร้องเรียนเข้ามาเนี่ย อย่างล่าสุดที่มีการร้องเรียนเรื่องของการที่ท่านนายกไปขึ้นเวที หรือแม้แต่รัฐมนตรีบางคนไปขึ้นเวทีปราศรัย อันนี้ถ้าดูจากน้ำหนักแล้วจะ จะเข้าข่ายความผิดด้วยเหรอครับ
เออคืออย่างนี้ครับ
หรือว่าเขามีหลักฐานอะไรที่จะเข้าข่ายอะไร
ในกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยในมาตราหกสิบบอกมีกำหนดไว้ว่าห้ามเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ นะในการกระทำการใดๆอันเป็นประโยชน์นะ
ครับ
แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้หนึ่งผู้ใด
ครับ
เว้นแต่ว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นการกระทำตามอำนาจหน้าที่
ครับ
นะครับถ้าฝ่าฝืนมาตรานี้ก็ ผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดจำคุกหนึ่งปีถึงสิบปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน
ครับ
เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี
อืม
อันนี้คือหมายความว่า เป็นกฎหมายหลัก
ครับ
ทีนี้การร้องเรียนอย่างที่ว่าเนี่ยก็ต้องดูว่าพฤติกรรมของของผู้ที่ถูกร้องเรียนเนี่ย เข้าองค์ประกอบของกฎหมายนี้หรือไม่นะครับในในเรื่องเกี่ยวกับใช้กับตำแหน่งหน้าที่และเป็นที่หน้าเจ้าที่รัฐในระดับใดนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง
ครับ
พิจารณาเรารับเรื่องไว้ให้เจ้าหน้าที่พิจารณาแต่ว่าการที่จะเข้าที่ประชุมวัน
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องดูองค์ประกอบ
ครับ
ว่าจะรับเป็นคำร้องเรียนหรือไม่นะครับอันนี้ต้องดูครับ
อืมครับ ครับ
รับไว้พิจารณากับรับไว้ร้องเรียนไม่เหมือนกันครับ
อา ครับนี่ถ้าดูจากข้อมูลใน ในเบื้องต้นเนี่ย โอกาสที่จะ ที่จะให้ใบเหลืองใบแดงจากข้อมูลเบื้องต้นที่มีการร้องเรียนเข้ามาเนี่ย
ครับ
มี มีเปอร์เซ็นต์แค่ไหนครับในผู้สมัครแต่ละคน
กฎหมายเลือกตั้งฉบับนี้นะครับ มาให้น้ำหนักของคณะกรรมการการเลือกตั้งในการพิจารณาให้ใบเหลืองใบแดงกับผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
นะ ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะ เน้นในเรื่องการลงโทษ โดยเฉพาะยิ่งประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีเรื่องวิธีการและลักษณะต้องห้าม
ครับ
วิธีการเนี่ยในกฎหมายบอกไว้เลยครับว่าวิธีการที่คณะกรรมการเลือกตั้งกำหนดไว้เนี่ยอาจจะไม่มีผลในการลงโทษผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเป็นว่าให้การเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรม
ครับ
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะเข้าหลักกฎหมายข้อห้ามต้องต้องมีนัยสำคัญตามมาตราห้าสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งถึงห้านะครับคือว่าการโฆษณาหาเสียงเนี่ยเข้าข่ายการซื้อเสียงเข้าข่ายการจัดเลี้ยงเข้าข่ายการโฆษณาโดยมหรสพหรือว่า
ครับ
ล่อลวงหรือว่าใช้อิทธิพลบังคับขู่เข็นหรือว่าใส่ร้ายด้วยความเท็จอะไรทำนองนี้นะอันนี้เป็นเป็นหลัก
ครับ
เพราะนั้นพฤติกรรมที่มีการร้องเรียนเข้ามาเราต้องดูครับว่าวัตถุประสงค์ของการร้องเรียนเป็นอย่างไร
อืม
ต้องการให้เราพิจารณาในด้านไหนสอง
ครับ
พฤติกรรมของผู้ที่เกี่ยวข้องในถูกที่ถูกร้องเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างที่ว่าจริงหรือไม่
ครับ
แล้วต้องดูว่าเข้าองค์ประกอบกฎหมาย
ครับ
ที่จะต้องลงโทษหรือไม่อย่างไร
ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีหลักฐานมาประกอบต่างๆหลังจากนี้ก็ต้องพิจารณาตัวหลักฐานที่จะเข้ามาด้วยใช่ฮะ
ครับ ฮะ ครับถูกต้องครับ ผู้ที่ยื่นร้องเรียนก็มีหลักฐานเบื้องต้นมาเราก็พิจารณาในเบื้องต้นก่อน
ครับ อืมครับ
นะครับส่วนจะพิจารณาในส่วนลึกหรือไม่ต้องรับเป็นคำร้องเรียนก่อน
อ่าครับซึ่งวันที่หนึ่งก็คงจะรู้ว่ามีคดีไหนหรือว่าเรื่องไหนที่จะรับเป็นคำร้องเรียนบ้าง
นะครับ ครับ ครับ
มีมีคำถามหรือว่ามีข้อสังเกตของฝ่ายจะเรียกว่าของผู้สมัครสังกัดแต่ละพรรคก็มีข้อสังเกตหลายอย่างอย่างข้อแรกก็บอกว่าเอ๊ะทำไมกกตจึงยอมให้อ่ากลุ่มนปชใช่ไหมตัวแทนของนปชเข้าไปเป็นตัวแทนเลือกตั้งจำนวนเกือบ
ครับ อ๋อครับ
สองหมื่น คนอะไรเงี้ยนะ
ไม่มีไม่มีเข้าใจผิดแล้ว
แล้วก็เหมือนกับว่าจะเข้าไปยึดหน่วยเลือกตั้งหรือเปล่าเจตนาของกกตยังไงฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ อ่าคืออย่างนี้ครับ ในที่เลือกตั้งมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยสิบคน
ครับ
เป็นกรรมการประจำหน่วยเจ็ดคน นะเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งหนึ่งคน และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยสองคน
ครับ
คือสิบคนหน้าที่คือเกี่ยวข้องในที่เลือกตั้ง
ครับ
แต่กฎหมายบอกว่า ให้ผู้สมัครเนี่ยสามารถส่งผู้สังเกตการไปได้ ท่านละหนึ่งคน
อ่าครับ
แต่ละตอนหนึ่งหน่วยเลือกตั้งเช่นมี
อ่าฮะ
หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด หน่วยถ้าผู้สมัครเห็นว่าจะต้องตั้งผู้สังเกตการมาเป็นตัวแทนตัวเองในที่เลือกตั้งก็สามารถส่งมาได้หนึ่งคน
ครับ อ่าฮะ
นะอันนี้คือในที่เลือกตั้ง ก็มาผู้ที่เข้าไปสังเกตการในฐานะเป็นตัวแทนผู้สมัครเนี่ยก็มีหน้าที่ดูแลแล้วก็โต้แย้งได้ถ้าเห็นว่าการกระทำอะไรไม่ถูกต้องหรือว่าฝ่าฝืนกฎหมาย
ครับ อือฮึ อือฮึ
นอกจากนั้นแล้วยังมีผู้สังเกตการภายนอกนะครับผู้สังเกตการภายนอกหมายความว่าอยู่ดูการกระทำของเจ้าหน้าที่ข้างในเนี่ยแต่ว่าอยู่รอบนอก
อืม อ๋อ อ๋อไม่ได้อยู่ในหน่วยเลือกตั้งอ๋อครับ
ไม่ได้อยู่ในหน่วยอยู่นอกปริมณฑลของหน่วยเลือกตั้ง
อือฮึ
นะครับ
อืม
บุคคลเหล่านี้เนี่ยก็มีการเสนอตัวมาเยอะ
ครับ
นะทั้งองค์กรภาคเอกชนทั้งองค์กรที่จัดการที่มีจัดขนาดใหญ่อย่างเช่นของนปชเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
เขาก็รู้หน้าที่ดีครับว่าเขาเนี่ยจะมาดูสังเกตการเฉพาะรอบนอก
อือฮึ อืม
ในการดูของเขาเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์มาโต้แย้งอะไรถ้าพบอะไรที่ไม่ถูกต้องเขาก็จด
อืม อ๋อครับ
จดแล้วเขาก็รายงานต้นสังกัดเขา
ครับ
อันนี้จะเป็นผลต่อการที่เขาจะมาโต้แย้งในภายหลังว่าการเลือกตั้งสุจริตไม่สุจริต
อืม แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะโวยวายณตรงนั้นได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีสิทธิ์ครับ เราป้องกันเราป้องกันเหตุอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าผู้สังเกตการภายนอกไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวมีทั้งหมดหลายกลุ่ม
เขาจะต้องเก็บ ครับ อืม ครับ
นะครับ หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด หน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีคนหลายกลุ่มมาสังเกตการไม่รู้จะกลุ่มไหนจะกลุ่มไหนนะครับ
อืม ครับ ทางประชาธิปัตย์เองเขาก็ส่งเขาไปเหมือนกันครับ
ก็มีครับหน่วยอื่นก็มีนะองค์กรภาคเอกชนก็มี
ก็มีอา
แม้แต่องค์กรต่างๆประเทศก็มาดูเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่เขาก็ดูรอบนอกเหมือนกันนะอันนี้คือสิ่งที่เราก็เลยจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้
อืม
เฉพาะด้านนี้คือรักษาความสงบภายนอก
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งหน่วยเลือกตั้งที่มี อยู่กันเป็นกระจุก
อืม
สี่ห้าหน่วยอย่างที่เราเคยมีเป็นเต็นท์อะไรเนี่ยอันนี้จะมีตำรวจภายนอก
อาครับ
สำรวจดูความรักษาความสงบเรียบร้อยถ้าใครมาโวยวายหรือว่าเป็นอุปสรรคต่อการจัดการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะดำเนินคดีทันที
ครับ แต่ว่าในพื้นที่หน่วยเลือกตั้งจริงๆก็จะมีตำรวจเหมือนกันใช่ไหม
มีตำรวจสองท่าน
อาครับ
แต่ไม่เกี่ยวกัน
อะฮะ
นะเพราะว่าตำรวจรักษาความปลอดภัยภายในเนี่ยนะจะออกมาจัดการภายนอกไม่ได้นะครับ
ครับ อืมครับ
เขามีหน้าที่ในปริมณฑลภายในที่เลือกตั้งเท่านั้นครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้สมัครบางท่านบางคนอาจจะไม่มั่นใจในความเป็นกลางของตำรวจขึ้นมาอีกล่ะจะทำยังไง
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการจัดการเลือกตั้งเนี่ยบุคลากรสำคัญก็คือข้าราชการกทม
<chuckles> ครับ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเป็นหน่วยหลัก กรรมการประจำหน่วยมาจากประชาชนหรือเป็นข้าราชการก็แล้วแต่นะที่เคยผ่านการจัดการเลือกตั้งมาแล้วตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
การจัดตั้งการจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่สามกรกฎาคมห้าสี่นะครับ
อืม ครับ ครับ
บุคคลผู้นี้มีความชำนาญมีความรอบรู้แล้วก็มีการอบรมไปแล้วหลายครั้ง ว่ามีหน้าที่อะไรต้องพึงระมัดระวังอะไร ผู้นี้ผมเรียนตรงๆถ้าเป็นข้าราชการนะไม่เอามาเสี่ยงหรอกครับ
อืมครับ
เพราะโทษแรงนะครับโทษจำคุก
ครับ
หนึ่งถึงสิบ ปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน เพิกถอนเลือกตั้งสิบปี
ครับ
มีโทษเหมือนกับซื้อเสียงเลยนะครับ
อืม
โทษสูง
อืม
นะครับแล้วถ้าหากว่าเป็นข้าราชการก็มีลงเรื่องวินัยร้ายแรงอีกนะเพราะผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
ข้าราชการที่เกี่ยวข้องในการจัดการเลือกตั้งผมว่าต้องวาง
ไม่มีใครกล้าเสี่ยงนะครับ <chuckles> ครับครับประเด็นเรื่องบัตรเลือกตั้งก็เหมือนกันก็ถูกตั้งเป็นคำถามหรือมีข้อสังเกตว่าเอ๊ะกกตให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพิมพ์
มีวางตัวเป็นกลางแน่นอนครับ ครับ ฮะ
แล้วก็ฝั่งของประชาธิปัตย์เองก็บอกว่าสำนักงานสลากจะมีความเชื่อมั่นในความเป็นกลางได้แค่ไหนอย่างไรตอนนี้ในส่วนของกลไกของรัฐเนี่ยนะถูกตั้งคำถามของอีกฝั่งหนึ่งเสมอว่ามีความเป็นกลางพอหรือเปล่า
ครับ ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางเนี่ยเป็นผู้จัดการพิมพ์นะครับและจัดส่ง
พิมพ์ ครับ อะฮะ
นะครับทุกวันนี้พวกเรายังไม่รู้เลยครับว่าบัตรเลือกตั้งสีอะไร
อืม
รู้แต่ว่ารูปร่างหน้าตาน่าจะมีกากบาทช่องข้างหน้านะครับ
<chuckles> ครับ
จะรู้อีกทีก็ตอนเปิดแหละครับวันที่สองเนี่ย
ครับ อะฮะ
การเติมเปิดเพื่ออะไรไหม เพราะการพิมพ์ออกมาเนี่ย ซีลอย่างดี
อืม
มีการคุม
ครับ
นะครับ พอเปิดแล้วเนี่ยห้าสิบเขตปกครองถูกไหมครับผู้อำนวยการเขตแต่ละเขตจะประทับตาประจำตำแหน่ง
อือฮึ
ของตัวเอง
อืม
ลงในบัตรเลือกตั้ง
ครับ
ตามจำนวนหน่วยเลือกตั้งที่มีประมาณแปดร้อยคนต่อหนึ่งหน่วยนะครับแล้วก็ในเขตเลือกตั้ง ทั้งหมดกรุงเทพมหานครมีห้า หกพันห้าร้อยสี่สิบแปดหน่วย
หกพันครับครับ
เขตปกครองใดปกครองมัน
อืม
บัตรแต่ละประเภทเนี่ยจะไม่ตราจะไม่เหมือนกันนะครับผู้อำนวยการเขตแต่ละเขตเนี่ยตราจะมีสัญลักษณ์ที่มีรหัสลับ
อ๋อครับ
ห้าสิบเขตก็ห้าสิบชนิด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความ ความเขาเรียกว่าความไม่ไว้วางใจหรือว่าความเกรงกลัวว่าจะมีการทุจริตเนี่ย มันยากเพราะไม่สามารถเคลื่อนย้ายบัตรจากเขตหนึ่งไปอีกเขตหนึ่งได้
อ๋อ
แล้วบัตรที่มาเนี่ยเบิกไปเท่าไหร่
ครับ
ใช้ไปเท่าไหร่มีบันทึกเสร็จ
อือฮึ ครับ
เหลือเท่าไหร่ นะลงหีบเท่าไหร่หลังจากที่ได้มีการลงคะแนนแล้วต้องเอาทบยอดก่อน ตรงกันทั้งหมดจึงจะเปิดหีบเพื่อนับคะแนน
ครับ อา ครับ
แล้วการนับคะแนนเนี่ยครับพยานเยอะแยะเลย
อา
เมื่อก่อนเรานับคะแนนเนี่ยที่นับเนี่ยอยู่ลึกเข้าไป
ครับ
เพราะว่าเราจัดที่เลือกตั้งในในในทางลึก
อือฮึ
ขณะนี้ในทางขวางครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นทางขวางเพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างป้ายนับคะแนนกับคนที่ดูเนี่ยสังเกตการจะเห็นชัด
เห็นชัดอาครับ
นะคำนี้จะโปร่งใสทุกอย่าง
ครับทีนี้การ การเก็บบัตรเลือกตั้ง
ครับ
ในก่อนคืนหมาหอนอะไรที่เขาเรียกกันเนี่ย
มาหอนกรุงเทพไม่มีหรอกครับ <laughs> นั่นมันต่างจังหวัด
<laughs> ต่างจังหวัด <chuckles> อาจจะ <chuckles> ครับอาจจะเป็นสัญลักษณ์การเรียกเลยนะแต่ว่า
นะคิดกันคิดกันจินตนาการมากไปหน่อย นะครับ
แต่ว่าการเก็บบัตรเลือกตั้งก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง หนึ่ง วันเนี่ย อันนี้เราจะมีความดูแลกันอย่างไรครับ
คืออย่างนี้ครับคณะกรรมการการเลือกตั้งท้องถิ่นกรุงเทพมหานครที่เราตั้งไว้มีพลเรือโทณรงค์ชโลธรมีความชำนาญในการจัดการควบคุมเลือกตั้งในภาคสนามมาสองครั้งแล้ว
ครับ อืม ครับ
เลือกตั้งสสเลือกตั้งสก ท่านรู้ฮะ ว่าการที่จะ เอาบัตรเลือกตั้งมาประทับตาเสร็จแล้วบรรจุลงหีบ
อือฮึ
นะก่อนที่จะ นำไปในวันรุ่งขึ้นนะคือวันที่สองเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนั้นเขามีการจัดคนดูแล
อืม
บางแห่งเนี่ยใช้กล้องวงจรปิดสำนักงานเขตแล้วนะท่านปลัดเนี่ยท่านบอกว่าท่านเอากล้องวงจรปิดเนี่ย
ใช่ครับ ทุก
ส่องทุกจุดเลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
ครับ
คืออันนี้เป็นเป็นประสบการณ์ในการจัดการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในเรื่องการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าหีบที่ลงไว้เนี่ย ยังนับไม่ได้ต้องมานับรวมถูกไหมเพราะนั้นมันอยู่ตรงไหนปั๊บเนี่ยก็มีที่เก็บ
อืม ครับ
มีกล้องวงจรปิด ผู้สมัครอาจจะส่งคนมาดูแลก็ได้แต่ว่าจริงมีกรรมการตรวจสอบอยู่
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วการจะเคลื่อนย้ายและการเคลื่อนย้ายจากที่ที่ที่เขตไปยังที่เลือกตั้งเนี่ย
ครับ ครับ
มีตำรวจคุมไหมนะครับ ตำรวจที่จะอยู่ในที่เลือกตั้งต้องมาคุมพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปพร้อมหีบ
ครับ
นะครับเมื่อไปถึงเนี่ยก็ต้องเปิดมีคณะกรรมการเปิด จำนวนแต่ละที่เลือกตั้งจะมีบัตรเลือกตั้งเนี่ยจำนวนประชาชนที่จะใช้สิทธิ์เนี่ยหน่วยละแปดร้อยคน
ครับ อืม
นะมันมันจะมันจะจะทบยอดกันทุกอย่างยากครับ
อา ครับ
คืนหมาหอนหมาเห่าอะไรเนี่ยไม่มีแล้วครับผมว่า
<chuckles> แต่
นะไอ้ที่ผมมั่นใจผมมั่นใจอะไรครับ
สุดท้ายครับ ครับ
เราส่งอาสาพลเมืองเนี่ยไปฝังตัวในห้าสิบเขตปกครองไว้ก่อนแล้ว
อ๋อครับ
นะครับล่วงหน้าเป็นเดือนแล้ว
อืม
ฝ่ายข่าว นะ
ของ กกต. เองนะครับ
ของกกตเองที่ที่อบรมไว้เนี่ยก็ไปฝังอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ครับ ครับ
เขตเลือกตั้งละสามคนก็เป็นประชาชนในเขตเลือกตั้งแต่ท่านอาจจะไม่รู้เป็นใครเพราะเป็นความลับ
ครับๆอืม
เจ้าที่ตำรวจเราอบรมไว้สำหรับชุดป้องปรามอีกสองร้อยสี่สิบห้าคน
อือฮึ
กระจายไปห้าสิบเขตปกครอง
อืม
เพราะนั้นถ้าใครมีพฤติการที่ดำรงวิถีชีวิตเดิมๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งที่ไม่ชอบเนี่ย
ครับ อือฮึ
อันนี้คราวนี้เรา
อืม
เป็นเรื่องแล้วครับ
แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่า กกต. จะเป็นกลาง
กกตเราต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
<chuckles> ครับ
กกตเราเนี่ยจัดการเลือกตั้งเรามีอุดมคติว่าจะต้องสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
ครับ
แล้วที่เรามาทำงานโดยเฉพาะกกตห้าท่านเนี่ยกรุงเทพเนี่ยครับ
อือฮึ
เรามาเพราะเรามีจิตอาสาเราเสียสละ
อือฮึ
ทุกคนมีงานมีการทำทุกคนมีสถาภาพสังคมก็ไม่ไม่ไม่เบานะครับท่านหนึ่งเป็นรองเลขาปปง
อืม ครับ ครับ
นะท่านหนึ่งก็เป็นถึงเอ่อเอ่อเป็นอาจารย์เป็นคณบดีมาเก่านะ
อืม
บางบางท่านก็เป็นอดีตนายตำรวจซึ่งมีความ กล้าหาญมีประสบการณ์เนี่ยอันนี้อีกคนนึงก็เป็น
ครับ ครับ อืม
ข้าราชการกทมเก่าซึ่ง เกียรติประวัติท่านอ่ะผ่านมาเยอะนะมันมันผมมั่นใจผมมั่นใจ
ครับ มั่นใจว่าจะจะสามารถเรียบร้อย แล้วก็สุจริตโปร่งใสและก็เที่ยงธรรมได้นะครับ
ครับ ครับมั่นใจครับมั่นใจ
วันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับสวัสดี
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ท่านประธานกกตกทม ผมจอห์นเพชรประดับและทีมงานคืนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ